นะคะที่ให้พูดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะครั้งแรกพูดยังไม่จบนะคะ <laughs> ก็ในเรื่องความรักของเรานะคะ ก็เจอกันในทางออนไลน์นะคะ ขออนุญาตเล่าประวัติบทคัดย่อโดยสังเขปนะคะ
เดี๋ยวให้น้องลูกปัดแปลครับ เจอกันในทางออนไลน์ครับ ลูกปัดครับ ครับ
<laughs>
Yes, พี่ส้ม meet Mr. Peter in the online.
แล้วก็เป็นคน add เฟซเขาก่อนเลยนะคะ นี่จีบผู้ชายก่อนนะคะ
And Teacher Som, she added you before and then you accept.
ค่ะ add เฟซเขาก่อนเลย หลังจากนั้นก็คุยกันมาเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ 3 เดือน โดยที่คุยกับเขาคนเดียวเลยนะคะ add เฟซปั๊บก็คุยเขาคนเดียวไม่ได้คุยกับใครอีกเลยนะคะ ก็ช่วงนั้นโสดนะคะ ก็เลยคุยได้สามารถคุยได้แต่ว่าพอเจอเขาปั๊บก็ไม่คุยกับใครอีกเลย ไม่ได้มีตัวเลือก1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีนะคะ คุยได้
Yes, in that time after she add friend, add your Facebook, and then she just talk with you only one, because that time she is the single, and then you is the number one, no more choice.
ไม่ใช่ number one นะคะ แต่เป็น only one เลยนะคะ
Oh yes, only one. <laughs>
only one จริงๆนะคะ คุยกันไปได้ 3 เดือนนะคะ ก็เกิดอุปสรรคครั้งที่หนึ่งค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเกิดความไม่เข้าใจกัน
ครับ
ก็เลยหายไป3 วันนะคะ หายไป3 วันเลย
ครับ
ฝ่ายผู้ชายก็เศร้าเหมือนกันเป็นทุกข์เหมือนกัน รู้ได้จากไหน เขาติดต่อไปทางครูปุ๋ยนะคะ
ครับ
ครูปุ๋ยพี่น้องจากสำโรงทาบวันนี้ก็มานะคะ ถ้าหากวันนี้นะคะ ขอบคุณผู้มีเกียรตินะทุกท่าน ถ้าหนูขอบพระคุณไม่ครบต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ติดต่อไปทางพี่ปุ๋ยนะคะ พี่ปุ๋ยก็บอกว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่สำหรับเรามีพ่อแม่ก็สังเกตเห็นว่าลูกเศร้าเหมือนกัน หลังจากนั้นก็เลย พอ3 วันนะคะ ปีเตอร์ก็พยายามค่ะ พยายามหน้ามึนมากเลยส่งข้อความมาตลอดนะคะ ทั้งโทรทั้งส่งนะคะ ก็เลยใจอ่อนคุยด้วยอีกรอบหนึ่ง
ครับเดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลูกปัดแปลก่อนเดี๋ยวยาวไปอ่ะ
แล้วก็บอก
อุปสรรค
Yes, after you have a chat with Pisom 3 months, and then you have some problem, and then she leave the chat for 3 days. You try to contact everybody around her, try to call, try to message, and then she, oh, she, yes, she
ค่ะ
accept, and then she
ก็
talk with you.
หลังจาก3 วัน 3 วันที่ไม่คุยกัน ก็รู้สึกแล้วว่าตัวเองมีความรู้สึกที่แปลกๆไปอะค่ะว่า เรามีความรู้สึกกับผู้ชายคนหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นหน้ากัน แต่ว่าเราโทรคุยกันทุกวัน ถ้าจะบอกว่ารักเขาตั้งแต่ไม่เคยเห็นหน้ามันก็จะกลายเป็นคำพูดที่ไม่จริงใจไปนะคะ แต่ความรู้สึกแล้วตอนนั้นคือมันใช่จริงๆนะคะ หลังจากเขาได้บทเรียน3วันนั้นแล้วเขาก็พูดกับตัวเองแล้วว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้หนูมั่นใจเขาก็เลยซื้อที่ดินแห่งนี้เลยค่ะ
โอ้ย สุดยอดครับงอนแล้วซื้อที่ เราอยากงอนบ้างครับครูโจ้ครูลูกปัดครับเปลครับเปลเปล เปล
Moreover that ว้าวประทับใจนะคะ After that, yes, you talk to her and you try to do something to her. Like, yes, that you buy.
ค่ะ ในการซื้อที่ตรงนี้นะคะก็ราคาล้านกว่าบาทนะคะ
ครับ
ก็สำหรับล้านกว่าบาท กับศักดิ์ศรีของคนที่เอ๊ะจะโดนหลอกไหมหรือไม่โดนหลอกไหมปีเตอร์ไม่คิดเลยค่ะ ปีเตอร์เต็มใจซื้อให้นะคะ โดยที่ไม่ได้หวังผลอะไรทั้งที่เราก็ปฏิเสธเขาก็ยัดเยียดให้นะคะ
ให้ที่
ให้ที่ค่ะ
อ๋อครับ ครับพูดต่อครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ plan ว่าจะมาเจอหน้ากันนะคะหลังจากที่เราติดต่อกันได้1 ปี 2 เดือนนะคะ1 ปี 2 เดือนก็คือเรามาเจอกันครั้งแรกวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะที่สนามบินภูเก็ตนะคะ <laughs> นึก
เดี๋ยวแปลก่อนเรามาเจอกันครั้งแรกที่สนามบินภูเก็ต เนาะ
First time you meet พี่ส้ม at Phuket Airport
ค่ะ
on 23 23
July ค่ะ
July, yes.
ค่ะเราก็ใช้เวลามา ใช้เวลาไม่ใช่สิเขาก็พยายามนะคะจากทางโน้นมาหาหนูส่วนหนูก็พยายามจากสุรินทร์นะคะเดินทางไป2 วัน นะคะไปหาเขานะคะ จนเวลา4 ทุ่มนะคะของวันที่ 24 นะคะ เราก็จำได้นะคะทุกเรื่องราวคือจำได้มากมันอยู่ในความรู้สึกเลยนะคะ มันผ่านด่านนะคะมันมีด่านการตรวจเยอะแยะมากมาย นะคะแต่ว่า เราก็ไม่ย่อท้อต่อความรักในครั้งนี้นะคะ เขาก็ยังบอกว่าคุณ ยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้สิ่งหนึ่ง ที่ชอบเขาก็คือเขาสามารถเป็นช้างเท้าหน้าให้กับครูส้มได้ค่ะ เพราะว่าเขาสู้ไม่ถอยจริงๆค่ะ ค่ะและแล้วเราก็
ครับครับได้แล้วละครับครับครับได้แล้วครับ
เราก็ได้รักกันนะคะ
ครับสุดยอดครับในฐานะที่ครูภาษาไทยเนาะมันย่อความสรุปความได้สุดยอดครับได้รักกัน
ได้รักกันนะคะเขาก็มาพบคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะสิ่งแรกคือเขาก็เคารพนะคะ You respect my parent ค่ะครั้งแรกที่เขามาเขาก็ไม่ลืมเขาขอมาพบพ่อกับแม่ก่อน นะคะแล้วเขาบอกว่าเขาขอกลับไป เขาไม่เคยบอกรักหนูเลยนะคะแต่วันที่เขากลับไปเขาร้องไห้ เขาบอกว่าฉันจะกลับมาหาคุณนะคะแล้วเขาก็บอกรักหนูทาง Messenger นะคะ
ครับ
แย่งไมค์
โอ้ปีเตอร์ขอพูดความในใจครับ
Dao kann übersetzen nochmal für mich. Wir haben lange Kontakt gehabt, aber wir haben uns vorher noch nicht gesehen.
เราติดต่อกันโดยทาง Messenger โซเชียลแต่ว่าเรายังไม่เคยเจอหน้ากัน
Und wir haben das Grundstück hier gekauft, bevor wir uns getroffen haben.
พวกเราได้ซื้อที่ดินแห่งนี้ก่อนที่เราจะได้เจอหน้ากันด้วยซ้ำ
Und ich habe meine Arbeit in Deutschland gekündigt, bevor wir uns zum ersten Mal gesehen haben.
แล้วฉันก็ออกจากงานตัดสินใจออกจากงานก่อนที่จะเจอหน้าส้มด้วยซ้ำ
Ich habe alles auf eine Karte gesetzt und sehr viel riskiert, aber ich war mir sicher, dass ich die richtige Person an meiner Seite habe.
เพราะเขามีความมั่นใจว่าส้มคือคนที่ใช่เขายอมเสียสละทุกอย่างที่ประเทศของเขาเพื่อที่จะมาหาส้มโดยที่ยังไม่ได้เจอหน้ากัน
Thank you ดี
Und ich habe mich in keiner Weise getäuscht oder Falsches entschieden.
และฉันก็ไม่เคยคิดว่าฉันรู้สึกผิดในความคิดครั้งนี้ในการตัดสินใจครั้งนี้
Und da wollte ich noch was sagen, jetzt ist mir es entgangen.
จะพูดอะไรต่อดีนะ
Ich bedanke mich bei allen, die heute hier sind, mit uns feiern und wünsche allen einen wunderschönen Abend mit uns und dass wir lang und ergiebig feiern.
โอเคนะต่อจากนี้ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีความสุขและร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวครับครับ น้องลูกปัดครับ บอกให้ปีเตอร์